สวัสดีครับผมหนูทดลอง Lazada หมออีกามาอีกแล้วครับผม ก็รีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับคราวนี้ ก็มาดูว่าผมสั่งอะไรมา ไม่รู้เหมือนกันนะครับในนี้จะมีอะไรบ้างเอ่ย มีของกี่อย่าง อะไรมั่งวะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดเอ้ยไม่ใช่ไม้แขวนเสื้อแบบ แขวนนะครับ เราเคยรีวิวกันไปแล้วว่ากันทีหลัง ดูของที่ยังไม่เคยรีวิวดีกว่า ก็คือกล่องใส่รองเท้าผมสั่งมากล่องละ19 บาท เราต้องมาประกอบกันเองนะเนี่ย ไม้แขวนเสื้อ อัน12 บาท กล่อง รองเท้ามันก็ โอเคนะครับ ไม้แขวนเสื้อแบบพับได้ มีแค่นี้เหรอ หล่นหายที่ไหนหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูกล่องก่อนนะครับ จำไม่ได้ว่าสั่งไว้กี่กล่อง มันเป็นกล่องรองเท้าครับกล่องละ19 บาทเราต้องมาพับเองพับไงวะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ครับ นี้เหรอ อือฮึ ง่ายเนาะ กล่องใส่รองเท้า พับเองพับเอง พับพับ พับ พับมันพับกล่องนี่อ่ะ กดออกเป็นอย่างๆ อ่ะยังไงเอ่ยวางลง ไม่ใช่สิอันนี้ต้องลง อันนี้ต้องลงก่อนนะครับแล้วเสียบโอเคเนาะ ไม่สิ สับสน อ๋อไอ้ด้านหนึ่งล็อกด้าน ในอีกด้านหนึ่งล็อกด้านนอก อย่างนี้นะครับ ด้านหนึ่งล็อกด้านใน ด้านหนึ่งล็อกด้านนอก พับให้แน่นๆเราก็จะได้กล่องรองเท้าราคาถูก19 บาท ตัวนี้จะเป็นฝา ติดยังไงครับ อ๋อมันจะมีร่องให้เสียบ โอ้โหงงอยู่นะเนี่ย ใหญ่ไปปะวะ เสียบยังไงเอ่ย อันนี้ นี่เสียบตรงนี้ อ๋อ ให้พับเข้าโอเคพับเข้า จริงๆเขาควรจะมีคู่มือมาให้เรานะครับไม่ใช่เราเดามั่วเองเราอาจจะผิดก็ได้ อือฮึ ประกอบยากจริงครับ ประกอบยากจริงครับ ประกอบยังไง เดี๋ยวก็ต้องไปทำวิดีโอเร่งสปีด3 ชั่วโมงต่อมา เอาใหม่ดิ อันนี้มี2อัน อันนี้มี1อัน งงไว้ตามๆกันครับท่าน เสียบยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่เองซึ่ง ยุ่งยากน่าดู อัดเข้าไป ดูไม่แข็งแรงเลย หรือว่าจริงๆเราควรจะแกะตรงนี้ออกก่อนอย่าเพิ่งใส่เข้าไป แล้วก็มาประกอบจากด้านในใช่เลยมิหน้าละ มิหน้าละยุ่งยากนะดู เขาควรจะมีคู่มือมาให้เราครับ ไม่ให้เราต้องมาเสียเวลาอะไรอย่างนี้โอ้โหกว่าจะทำได้ โอเคครับเก็ตละเราก็จะได้กล่องแบบนี้ แล้วก็ปิดก้นให้ดีนะครับ ปิดก้นไอ้นี่ ล็อกข้างล่างปั๊บ อันนี้ล็อกบน นะครับก็จะได้กล่องแบบนี้ กล่องใส่รองเท้าราคา19 บาท เปิดฝาตรงนี้นะครับ ใส่รองเท้า ก็ไม่ได้แข็งแรงคงทนอะไรครับแต่ผมว่าก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับเนี่ย ซื้อมาเยอะๆก็ซ้อนๆๆกันขึ้นไปนะครับผม ไม่รู้จะรับน้ำหนักได้กี่มากน้อยจะพังถล่มลงมาหรือเปล่าดีนะผมไม่ได้ซื้อเยอะ นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับใน Lazada มีขายนะครับผมแต่ผม ช่วยบอกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนักนะครับผม อาจจะซ้อนกันสัก 3-4 ชั้นได้ไม่เกินนี้นะครับผมสูงๆขึ้นไปแล้วที่เหลือก็วางข้างๆเรียงกันนะครับผมเป็นแถวนะครับ เป็นคอลัมน์เป็น หลายๆคอลัมน์นะครับคอลัมน์ละ4ชั้นอะไรประมาณนี้ โอเคครับก็ เป็น กล่องใส่รองเท้าที่ไม่คิดว่าวัสดุมันจะ พื้นขนาดนี้ ผสมราคา19 บาทนะครับ ใครสนใจ Lazada มีขายครับอย่าบอกเลยครับร้านไหนครับผม แสดงว่าคุณอยากได้คุณต้องไปหาเอาเองครับผมเพราะว่า อย่าให้ถึงกับต้องบอกเลยนะครับของแบบนี้คือผมว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรงมากมายแต่มันก็โอเคพอใช้มันสมราคาสมราคานะ สมราคา นะครับผม ผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีครับผมใครมีรองเท้าเยอะๆเงี้ยอย่างผมก็เยอะๆยังไม่รู้รองเท้าเยอะอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เลยจำเป็นต้องใช้นะครับผมก็สั่งมากี่อันนั้น สั่งมา4อันพอดีนะครับ4อันเดี๋ยวค่อยไปพับกันทีหลัง วันนี้คงไม่อ่ะ ก็ ทำให้ดูเฉยๆยังไงก็ ขอบคุณมากครับผมที่เสียสละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมก็จะ เอามา รีวิวให้ได้ดูกันอีกทีหนึ่ง ครับผมยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ